เปิดโหมดประหยัดแบตแบบอัตโนมัติเมื่อแบตเหลือน้อยในมือถือ ซัมซุง ยืดระยะเวลาการใช้งานได้ ตั้งค่ายังไงไปดูกันครับ หลายคนที่ใช้ ซัมซุง คงรู้อยู่แล้วนะครับว่าเราสามารถเปิดโหมดประหยัดแบตประหยัดพลังงานได้โดยการเลื่อนแผง Quick Panel ลงมาแบบนี้ จะเจอคำสั่งประหยัดพลังงานครับตรงนี้ แต่มันก็ต้องคอยมากดเปิดปิดเอง เราสามารถตั้งค่าให้มันเปิดปิดเองโดยอัตโนมัติได้ครับ ให้เข้ามาที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วมากดที่โหมดและกิจวัตรครับอันนี้ เข้ามาแล้วด้านล่างให้มากดที่คำว่ากิจวัตรครับล่างขวานี้ กดเพิ่มคำสั่งที่เครื่องหมายบวกด้านบนได้เลย จะเจอหน้าต่างแบบนี้ครับ มีคำว่าหากกับจากนั้น กดบวกตรงคำว่าหากก่อนครับ เราเลื่อนลงมาด้านล่างจนเจอคำว่าระดับแบตเตอรี่ครับ อ่ะ อันนี้ครับระดับแบตเตอรี่กดเข้าไป ตรงนี้เนี่ยให้เราใส่เลขระดับแบตที่ต้องการครับ ว่าจะให้แบตลดลงเหลือเท่าไหร่ถึงจะเปิดโหมดประหยัดแบตประหยัดพลังงาน อย่างของผมเนี่ยจะยกตัวอย่างเป็น สามสิบ แล้วกันครับ อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยกดเสร็จสิ้น ด้านล่างตรงคำว่าจากนั้นเนี่ยหมายความว่าหากระดับแบตเตอรี่เหลือเท่านี้แล้วเนี่ยจะให้เครื่องทำอะไรนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย ด้านบนจะเห็นว่ามันขึ้นมาให้แล้วเป็นประหยัดพลังงานนะครับ ถ้าของใครไม่ขึ้นเนี่ยก็เลื่อนลงมาได้ที่ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้ กดเข้าไปครับ ด้านบนจะเจอคำว่าประหยัดพลังงานเหมือนกันครับ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็เปิดไว้ครับ กดเสร็จสิ้น ตรงจากนั้นเนี่ยเราสามารถเพิ่มคำสั่งได้อีกตามต้องการเลยนะครับ เช่นผมจะลองเพิ่มการเชื่อมต่อไปครับ แล้วก็เลือก Wi-Fi จะให้มันทำการปิด Wi-Fi ด้วยครับ ถ้าแบตใกล้หมดแล้ว หรือใครมองว่าเวลาแบตใกล้หมดเนี่ยอยากให้ปิดบลูทูธไปด้วยเลยเนี่ยก็สามารถตั้งได้ครับ ตรงนี้ที่จะเลือกปิดอะไรเนี่ยก็เลือกเอาตามความต้องการเลยนะครับ ถ้าอันไหนใครจำเป็นต้องใช้เนี่ยก็ไม่ต้องใส่ไปนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเกิดเราตั้งค่าตามนี้เนี่ยหากเครื่องเราแบตเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องเราก็จะเปิดโหมดประหยัดพลังงานครับ แล้วก็ปิด Wi-Fi ปิดบลูทูธ แล้วถ้าเราไปเสียบชาร์จแบตจนเปอร์เซ็นต์แบตเนี่ยมันถึงค่าที่เราเซตไว้นะครับ คำสั่งข้างล่างเนี่ยก็จะกลับมาเป็นแบบเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงประหยัดพลังงานเนี่ยก็จะปิด แล้วก็เปิด Wi-Fi เปิดบลูทูธเหมือนเดิม อ๋อ อย่าลืมกดบันทึกด้วยนะครับ ไอ้ตรงบันทึกเนี่ยก็จะมีให้ตั้งชื่อเลือกไอคอนเลือกสีนิดหน่อยครับ ตั้งค่าใช้งานกันดูนะครับ ช่วยยืดระยะเวลาการใช้งานได้ มีประโยชน์แน่นอน ถ้าชอบเทคนิคแบบนี้กดถูกใจกดติดตาม เจอกันครับ